ว้าว
はい、こんにちは。สวัสดีครับ ผมเชฟโชครับ
นกโกะค่ะ
มีคน request มาให้ทำแกงกะหรี่ไม่ใช่ก้อนแกงครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำแกงกะหรี่ไก่ครับ
ค่ะ แล้วก่อนที่จะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ
โอเค ไปทำกันเลย
เย้
อันนี้เป็นส่วนผสมหมักไก่ครับ น่องไก่หรือใช้ส่วนอื่นก็ได้แต่มีกระดูกน้ำซุปจะอร่อยกว่าครับ โยเกิร์ตแบบไม่ใส่น้ำตาล full fat กระเทียมฝนละเอียด ขิงฝนละเอียด เครื่องเทศ ยี่หร่าป่น ลูกผักชีป่น ขมิ้นป่น เกลือ แล้วก็พริกไทยดำครับ เอาเครื่องปรุงใส่ถุงพลาสติก เครื่องเทศ พริกไทยดำนิดหน่อย กระเทียม ขิง โยเกิร์ต น่องไก่สับน้ำ ใส่ถุง แล้วขยำให้ทั่วกัน ให้เครื่องปรุงเข้ากันทั่ว หมักทิ้งไว้ครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบไม่ใส่เกลือ แช่น้ำสามสิบนาทีครับ ต่อไปส่วนผสมอื่นๆครับ หัวหอมใหญ่ กระเทียมฝน ขิงฝน โยเกิร์ต เนยจืด ลูกกระวาน กามพลู อบเชย ไม่ใช้เบผงนะครับ ต่อไปเบผง ยี่หร่า ลูกผักชี ขมิ้น มาซาลา พริกไทยดำ น้ำมันพืชครับ สับหัวหอม กามพลูบุบไฮโปเทค เม็ดมะม่วงครบสามสิบนาทีแล้ว พังครับ ใส่น้ำมันพืชในกระทะ ย่างกระทะ ใส่ลูกกระวานอบเชย กามพลู เคี่ยวไฟอ่อนให้กลิ่นเครื่องเทศแผ่ในน้ำมัน พอเริ่มมีฟองชาตรงเครื่องเทศแล้วบีให้ลูกกระวานแตก พอหอมเครื่องเทศแล้วใส่กระเทียมกับขิงลงไป ไม่ง่ายก็เอาห่างจากไฟหน่อยให้อุณหภูมิลดลง พออุณหภูมิตกแล้วเอาวางกลับบนเตา พอหอมกระเทียมกับขิงแล้วใส่หัวหอมลงไป ผัดผสมกัน แล้วโรยเกลือบางๆ เร่งไฟแรง ผัดจนเป็นสีคาราเมลครับ วิธีทำหัวหอมคาราเมลแบบละเอียดอยู่ในคลิปฮัมเบอร์กเพลิงให้ครับ ผัดจนสีเข้มแบบนี้ แล้วเบาไฟ ใส่ผงเครื่องเทศลงไป เติมน้ำนิดหน่อยเพื่อไม่ให้ไหม้ เครื่องเทศไม่ง่ายครับ ผัดผสมกัน ผัดไฟอ่อนสามนาที ครบเวลาแล้วใส่ไก่หมักลงไป รูดเครื่องปรุงออกมาด้วยครับ พอใส่ไก่แล้วเร่งไฟกลาง เติมน้ำหนึ่งร้อยซีซี โยเกิร์ต น้ำเม็ดมะม่วงปั่น คลุกผสมกัน แล้วปิดฝา เคี่ยวไฟกลางคงอ่อนสิบห้านาที ถ้าอยากได้รสหวานก็เติมน้ำผึ้งปรับรสชาติได้ครับ ปกติประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ครบสิบห้านาทีแล้ว สุดท้ายใส่เนยกับผงมาซาลา ถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำได้ครับ ให้แล้วตามชอบ สุดท้ายชิม ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยได้ เรียบร้อย จัดจานกันครับ อันนี้ข้าวหุงอิหร่าสัดส่วนเขียนไว้ใต้คลิปครับ ผักดอง福神漬け เปริงวิธีทำให้ครับ เครื่องเคียง อาจาดกะหล่ำปลีม่วง ซาบูจิกระเจี๊ยบเขียว วิธีทำทั้งสองอยู่ในอินสตาแกรมผมครับ และแกงกะหรี่ โรยพริกไทยดำเล็กน้อย ราดวิปปิ้งครีม อัลมอนด์บดหยาบ สุดท้ายใบเมธี แกงกะหรี่ไก่ได้แล้วครับ
ว้าว
はい、どうぞ。
いただきます。
はい。
สีสวยมาก
うん。
อืม อืม อร่อย
うん。
หอมเครื่องเทศมาก
うん。
กลิ่นเครื่องเทศมาก่อนเลย
うん。
แล้วก็ไก่นุ่ม
うん。
คิดว่าเป็นแกงกะหรี่ที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแกงกะหรี่แบบว่ารสชาติเครื่องเทศจัดๆเครื่องเทศเยอะๆ
うん。うん。
อืมสำหรับแฟนพันธุ์แท้แกงกะหรี่นะคะ ยังไงคะ
はい。いただきます。
อืม
うん。
เป็นไง
スパイシーだね。
เนะ
หอม
spicy ที่ไม่ได้แปลว่าเผ็ดใช่ไหม
ไม่ได้
เออ
ไม่ใช่
ไม่เผ็ดแต่ว่า spice เยอะๆใช่
อืมอืม
แล้วก็เมื่อกี้กินกะหล่ำม่วงเข้าไป
อืม อืมอืม
อร่อยนะ มันแบบอัสลิสุรุตัดเลี่ยนได้ดีเลย
อืม そうそうそう。
อย่าลืมไปตามกันใน Instagram นะจ๊ะ
กระเจี๊ยบมั้
กระเจี๊ยบไม่ชอบกิน <laughs>
โอเคทุกคนลองทำดูนะครับ
ค่ะ แล้วทำแล้วเป็นยังไงนะคะ มาคอมเมนต์ แล้วก็ส่งการบ้านบอกพวกเรากันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ありがとうございました。
ありがとうございました。バイバ
บ๊ายบาย
ーイ。